ปัญหาโลกร้อนรู้แล้วจะหนาว ก่อนอื่นขอถามหน่อยครับว่าใครเคยทำอย่างนี้บ้างยกมือขึ้น ไม่มีคนดูแต่ก็เสียบปลั๊กทีวีทิ้งไว้ตลอดเวลา หรือปิดทีวีด้วยรีโมทเป็นประจำ กระหน่ำเปิดแอร์ซะเย็นเจี๊ยบเกินพอดี นั่น ยกมือกันใหญ่ แต่ไม่มีรางวัลให้นะแค่อยากจะบอกว่า ทุกวินาที ที่คุณอยู่บนโลกนี้ คุณมีส่วนทำให้โลกใบนี้ ร้อนขึ้น ทีละหนึ่งองศา เรื่องเล็กเหรอ เป็นเรื่องเล็กซะที่ไหนนี่แหละปัญหาใหญ่เลย ก็เพราะพฤติกรรมแบบนี้มันสร้างปัญหาโลกร้อนยังไงล่ะครับ ว่าแต่ แค่หนึ่งองศาที่เพิ่มขึ้น จะสร้างปัญหาอะไรกับโลกเราได้อีกบ้าง ทายสิครับ สภาวะโลกร้อนหรือ global warming คือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น สาเหตุใหญ่เชื่อกันว่ามนุษย์นั่นเองที่เป็นตัวการที่ทำให้ปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น และรวมถึงการเกิดรูรั่วของโอโซนอีกด้วย เรามาดูกัน ว่าภาวะเรือนกระจกนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ลองนึกภาพว่าชั้นบรรยากาศเราก็เหมือนกับกรอบกระจกที่คอยควบคุมอุณหภูมิต่างๆให้เป็นไปอย่างสมดุล แต่ในปัจจุบันชั้นบรรยากาศของโลกมีปริมาณก๊าซบางชนิดมากเกินสมดุลของธรรมชาติอันเป็นผลมาจากฝีมือมนุษย์เช่นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทน ก๊าซคลอโรฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซไนตรัสออกไซด์เป็นต้น ก๊าซเหล่านี้จะดูดกลืนรังสีอินฟราเรดเอาไว้ ต่อจากนั้นมันก็จะคลายความร้อนสะสมอยู่บริเวณพื้นผิวโลกและชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น พื้นผิวโลกจึงมีอุณหภูมิสูงขึ้น ซึ่งเราเรียกก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะแบบนี้ว่าก๊าซเรือนกระจก นอกจากก๊าซเรือนกระจกจะส่งผลต่อการเพิ่มอุณหภูมิของพื้นผิวโลกโดยตรงแล้วก๊าซเรือนกระจกบางชนิดอาจรวมตัวกับโอโซนทำให้โอโซนในชั้นบรรยากาศลดน้อยลงและความหนาของชั้นบรรยากาศในชั้นสตราโตสเฟียร์บางลงซึ่งเชื่อว่ามีสาเหตุมาจากปริมาณคลอรีนในชั้นบรรยากาศเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสารชนิดนี้สังเคราะห์ขึ้นเพื่อใช้เป็นน้ำยาทำความเย็นในตู้เย็นและเครื่องปรับอากาศ ทำให้โอโซนซึ่งมีหน้าที่ดูดซับรังสีจากดวงอาทิตย์ขาดสมดุล ยอมให้รังสีผ่านมายังผิวโลก โดยเฉพาะรังสี ยู วี หากได้รับรังสีนี้เป็นเวลานานจะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้ นอกจากนี้เจ้าหนึ่งองศาเนี่ยยังทำให้เกิดผลกระทบทางนิเวศวิทยาด้วย มันสร้างปัญหาไปทั่วทุกทวีปเลย ไม่ว่าจะเป็นหมีขั้วโลกไม่มีแผ่นน้ำแข็งให้อาศัย สงสารพี่หมีจัง ธารน้ำแข็งบนยอดเขาสูงละลาย อย่างเงี้ยก็น้ำท่วมโลกนะสิ ในเอเชียเกิดความแห้งแล้ง ความผันแปรของภูมิอากาศ ความรุนแรงของพายุ สร้างความเสียหายมหาศาลในหลายพื้นที่ ในขณะที่บางพื้นที่เกิดความแห้งแล้งขึ้น ผู้คนอดอยาก อุตสาหกรรมอาหารก็ได้รับผลกระทบเพราะอากาศที่อุ่นขึ้น สัตว์ในทุ่งราบขนาดใหญ่จะพากันล้มตายเพราะความแปรปรวนของอากาศและแหล่งอาหารลดลง ในขณะที่การฟักตัวของเชื้อโรคและศัตรูพืชที่เคยอยู่แต่ในป่าก็จะแพร่ขยายเข้าตัวเมืองมากขึ้น แน่นอนว่าความผิดเพี้ยนเหล่านี้ย่อมส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจ สังคม แหล่งผลิตอาหารถูกทำลาย โรคภัยไข้เจ็บระบาดไปทั่ว ความอดอยากก็จะตามมา เกิดจลาจลแย่งชิงอาหาร คิดแค่นี้ก็รู้สึกกลัวกันแล้วใช่ไหมครับ แล้วหนึ่งองศายังเป็นเรื่องเล็กสำหรับคุณอีกต่อไปหรือไม่ หากวันนี้ไม่ช่วยกันลดพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดคาร์บอนแล้ว อนาคตอันใกล้ คุณและมนุษยชาติจะต้องเผชิญภัยพิบัติครั้งยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน นี่แหละ ปัญหาโลกร้อน ที่คุณรู้แล้วจะหนาว